ดีค่ะ อยู่กับกุ๊กกิ๊กช่องกุ๊กกิ๊กขายรถมือสองอีกแล้วนะคะ วันนี้นั่งอยู่ในรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็คล่องตัวสะดวกสบายสุดๆ ออปชั่นล้นๆเลย ไปชมกันดีกว่าค่ะสำหรับ Nissan Almera ตัวใหม่แล้วนะคะ 1.0 Turbo รุ่น VL ตัวท็อปสุดไปดูออปชั่นกัน
เริ่มจากภายในก่อนเลยนะคะ ภายในรุ่น VL เขาจะตัดสีตรงนี้เป็นหนังนิ่มๆ เป็นสีเบจอะตัดกับตัวรถที่เป็นคอนโซลสีดำนะคะ มันได้อารมณ์ความหรูหรา เป็น 1.0 เทอร์โบ รุ่น VL ซีดานนะคะ 4 ประตู รถไม่แคบเลยนะ ดูขา ไม่แคบค่ะ กว้างมาก แล้วก็ไมล์คันนี้อยู่ที่ 104,000 นะคะ จอทัชสกรีนได้ ดูดิ ออปชั่นล้นๆนะ ถึงจะเป็นแบรนด์รอง แต่ว่าเขาใส่มาไม่กักเลยนะคะสำหรับ USB มีครบ แล้วก็เป็น push start แล้วนะคะ เกียร์ CVT อย่างที่ทราบกันดีเนาะ ก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันขับขี่ดี แล้วมาดูนี่ไฮไลท์ของนิสสันตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ กล้องรอบคันค่ะ มันมีรอบคันกล้องถอยดูเนี่ย 180 องศาสำหรับ VL คือมีแล้วนะ คุ้มคุ้มสุดๆเลย หรือว่าขับขี่ก็กดดูจากตรงนี้ได้ค่ะ ดู 180 พร้อมกล้องถอยพร้อมเส้นกะระยะ ชัดนะคะ ชัดมาก โอเค หรือจะดูแค่อันนี้ใช้สำหรับเข้าซองเนาะ เข้าซองฝั่งซ้ายเวลาเทียบจอดเทียบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีนะ เนาะ กุ๊กกิ๊กว่าคุ้ม ใครที่กำลังหารถประหยัดน้ำมันอยู่นะคะ ใช้งานในเมืองเนี่ยคือแบบว่าประหยัดสุดๆ 1.0 เทอร์โบ เบาะเป็นเบาะผ้านะ แต่ว่าคันนี้เขาหุ้มหนังมา ถ้าถอดออกเบาะจะใหม่มากเลยแหละ คือแบบว่าไม่ได้ผ่านการใช้งาน แต่ว่าถ้ารักแบบ เพราะว่าหนังที่หุ้มมาไม่ขาดเลยนะ จริงๆกุ๊กกิ๊กว่าหุ้มไว้ก็ใช้งานคุ้มๆอ่ะ เบาะจะได้ไม่เปื้อน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงไว้ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันค่ะ คันนี้เดิมเหมือนเดิมนะคะ รถคัดเกรดมาให้ก่อนแล้วน็อตเดิมหมดนะ แล้วก็ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ อย่างเงี้ยเบาะหนังที่กุ๊กกิ๊กแจ้งไปก็คือเขาแค่หุ้มหนังมา ถ้าสมมติว่าถอดออกข้างในเนี้ยมันก็จะเป็นผ้าสี two-tone เหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเคยขายอยู่อะนิสสันดำกับเบจอะเหมือนตรงคอนโซล อ่ะเพจต่างๆอยู่ครบนะคะ ดูน็อตไม่